กินแกงกระดูกอ่อนหมูใส่มะเขือเด้อ ได้เมนูแกงกระดูกอ่อนพี่น้อง กระดูกอ่อนใส่มะเขือเด้อ มะเขือกับมะกรูดลงใส่เลย ก็สิได้แกงกระดูกอ่อนหมูพี่น้อง ใส่มะเขือแซ่บๆ มา บัดเนี่ยพี่น้อง มากินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ย ได้แกงกระดูกอ่อนหมูเด้อ แกงใส่พริกแกงใส่บักเขือนี่แหละพี่น้อง ง่ายๆ มา บัดเนี่ยพี่น้อง กินข้าว มื้อนี้ได้ข้าวเจ้าพี่น้อง แนวกินแบบนี้ต้องกินกับข้าวเจ้าจึงสิแซ่บพี่น้องเด้อ แนวมันถืกกัน <laughs> มา กระดูกอ่อนหมูพี่น้อง แกงใส่มะเขือ กินข้าวเด้อ โอ้ <laughs> คำใหญ่โพด อย่าว่ากันกินโปมเด้อ หนังไก่พี่น้อง ลูกค้ามาพี่น้อง เอาคำนี้แซ่บๆ เพื่อพี่เพื่อน้องเด้อ ขายของก่อน